สวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับเราก็จะเข้ามาอยู่ด้วยกันแบบนี้เลยนะครับแล้วก็มาดูกันก่อนนะครับปึ๊บ ลองดูซิเราจะเพิ่มสินค้าในตะกร้ากันได้หรือเปล่านะครับโอเค ดังนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวแป๊บเดียวนะครับรอตีแป๊บนึงไหนจะลองเพิ่มเติมตะกร้าสินค้าเข้าไปก่อนนะครับเพิ่มนะครับเพิ่มนะครับเพิ่มนะครับตะกร้าสินค้าเข้าไปก่อน สวัสดีครับได้ยินกันชัดเจนนะครับเพื่อนๆได้ยินกันชัดเจนนะครับคือซื้อเหรียญมาหลายวันนี้นะครับก็ซื้อเหรียญมาหลายวันนี้เยอะมากเลยครับซื้อเหรียญมาหลายวันนี้เยอะมากเลยประกอบไปด้วยเหรียญพญาครุฑนะ2517เป็นจำนวนมากนะครับ ซื้อ2517สวัสดีครับเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วนะครับสวัสดีนะครับคุณปอนะครับเข้ามาแล้วนะครับตอนนี้ก็คือเหรียญพญาครุฑ2517เนาะ เหรียญพญาครุฑสวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับ2517นะครับเพื่อนๆเอามาขายเมื่อวานกันนะครับเยอะมากๆเลยนะครับเพื่อนๆที่สนใจเหรียญพญาครุฑ2517นะครับติขายให้นะครับเหรียญละ50บาทนะครับสนใจเนาะเราจะติดต่อกันได้ยังไงใช่ไหมครับสำหรับเหรียญพญาครุฑ2517นะครับ2พญาครุฑ2517นะครับเพื่อนๆเอามานะครับมีทั้งสภาพแบบสึกแบบนี้ก็มีนะครับก็จะเป็นนะครับเพื่อนๆถ้าเกิดขาวๆหน่อยแบบนี้นะครับก็เหรียญละ100เดียวนะครับขาวๆก็เหรียญละ100เดียวนะ แล้วก็เหรียญดำๆอย่างเงี้ยไม่ล้างนะดำๆไม่ล้างก็เหรียญละ50ก็เพื่อนๆก็เลือกกันได้เลยนะครับว่าจะชอบนะครับเหรียญดำนะครับหรือเหรียญขาวจะชอบเหรียญดำหรือเหรียญขาวนะครับเหรียญดำก็คือแบบไม่ล้างให้นะครับคือชาวบ้านเก็บคือเป็นของแท้ เป็นของแท้นะครับเป็นของแท้ที่ชาวบ้านเขาเก็บกันมานะครับบางเหรียญก็จะขาวหน่อยนะครับขาวหน่อยก็เหรียญละ100เดียวนะครับเพื่อนๆถ้าสนใจก็ด่วนได้ด่วนเลยนะครับนี่วิธีการติดต่อก็เดี๋ยวจะวางไว้ข้างๆนี้เนาะ093นะครับ601 707อะไรสักอย่างที่สามารถกิ้งกันได้ดังนี้นะเพื่อนๆก็จดนะครับสามารถ กิ้งกันมาในไลฟ์สดนี้ได้เลยนะครับเหรียญพญาครุฑแบบนี้นะครับ ถ้าไม่ล้างนะครับสกปรกไม่ล้างนะครับเหรียญละ50บาทนะครับแบบนี้นะครับก็คือเหรียญไม่ล้างนะครับเพื่อนๆเหรียญละ50บาทของแท้ชาวบ้านเก็บกันมานะครับส่วนเหรียญไหนถ้าขาวหน่อยก็จะมีน้อยมากๆนะครับในนี้ก็จะมีเหรียญขาวๆอยู่ประมาณสัก10เหรียญเห็นจะได้นะครับเหรียญขาวๆสวยๆนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆขอบพระคุณนะครับกดถูกใจกันเข้ามานะครับเพื่อนๆกดถูกใจกันเข้ามาติดขอบพระคุณมากๆเลยนะครับก็เอาเป็นว่านะครับเหรียญพญาครุฑนะครับ2517ถ้าสภาพดำนะสภาพดำ50บาทครับสภาพดำเนี่ย50สภาพขาวนะครับสภาพขาวนะครับ100เดียวครับสภาพขาว100เดียวนะครับเพื่อนๆที่เห็นในไลน์นี้ก็ด่วนได้ด่วนนะครับติดต่อกันได้ก็รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ50 บาทกับ100ก็ห่างกันประมาณนี้เนาะขอบคุณคุณปอนนะครับที่เข้ามาแล้วนะครับคุณปอนเข้ามาแล้วนะครับเอาเป็นว่านะครับเพื่อนๆที่สนใจนะครับเหรียญพญาครุฑ2517แบบนี้นะครับเหรียญพญาครุฑ2517แบบนี้นะครับผ่านใช้นะครับสึกๆดำๆนะครับ50 บาทขาวๆสวยๆก็100เดียวนะครับสามารถทักกันเข้ามาได้เลยนะครับต่อกันไปเลยเหรียญสตังรูนะครับ 10 สตางค์รูโบราณสยามรัฐด้วยนะครับ10 สตางค์รูโบราณสยามรัฐนะครับคือจัดเป็นชุดนะครับจัดเป็นชุดให้เพื่อนๆก็คือ6เหรียญ100 บาทเนาะแต่ว่ามันก็จะมีสึกบ้างครับเพื่อนๆก็จะมีสึกบ้างนะครับก็จะมีสึกบ้างก็คือแบบดำๆปนกัน6เหรียญนะครับปนกันดำๆนะครับ6เหรียญนะครับก็คือจะมีเหรียญ1สตางค์เนาะ1สตางค์5สตางค์10สตางค์แต่ถ้าเพื่อนๆจะซื้อแยกเป็นเหรียญๆก็ไม่ว่านะครับก็ยินดีมากๆนะครับแต่ตอนนี้ต้องการขายด่วนนะครับต้องการขายด่วนก็คือเหรียญพญาครุฑนะครับเหรียญละ50 บาทนะครับเหรียญพญาครุฑนะครับเหรียญละ50 บาทนะครับก็เราจะเพิ่มเจอแล้ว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 โอเค เพิ่มนะครับโอเคเลยเจอแล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถนะครับ แอดของเข้าไปในตะกร้าได้เลยนะครับอยากได้อะไรนะครับ เอาเป็นชุดไหนดีครับเอาเป็นชุดไหนดีครับเพื่อนๆสั่งกันมาได้เลยนะครับสั่งกันมาได้เลยนะครับเพิ่มสินค้าเข้าไปก่อนกันเลยนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับสวัสดีครับ คุณดวมนะครับคุณดวมเข้ามาแล้วนะครับโอเคนะครับเพิ่มเติมนะครับ เพิ่มเติมนะครับเพิ่มเติมกันเข้ามาเลยนะครับเพื่อนๆ สามารถนะครับคอมเมนต์ได้ครับเพื่อนๆคอมเมนต์นะครับกดถูกใจได้เลยนะครับ โอเคเจอแล้วเจอแล้วครับเพื่อนเจอแล้ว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 นี่แน่ใส่เข้าไปแล้วนะครับใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถนะครับ แบบนี้เลยปักหมุดไว้เลยครับปักหมุดไว้แล้วนะครับ1ชิ้นนะครับเพื่อนๆที่เห็นนะครับก็สามารถนะครับทักทายกันเข้ามาเลยนะครับ พญาครุฑ2517นะครับใครมีก็สามารถส่งมาขายได้นะครับใครไม่มีก็สามารถนะครับซื้อได้นะครับเหรียญละนะครับ50 บาทครับเพื่อนๆเหรียญละ50 บาทนะครับโอเคนะครับบัดนี้เราก็จะไปทางช่อง Facebook กันต่อนะครับขอบพระคุณเพื่อนๆนะครับที่กดติดตามแล้วก็กดกันเข้ามานะครับขอบพระคุณนะครับดอกกุหลาบที่ส่งกันเข้ามาให้นะครับขอบพระคุณมากครับ เหรียญพญาครุฑครับสึกครับสึกดำนะครับ50ครับขาวสวย100เดียวครับ เพื่อนๆครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขอไปทาง Facebook กันต่อนะครับขออนุญาตไปทาง Facebook กันต่อครับ